สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 3 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 15 ธนบัตร 5 บาทแบบ 11 ธนบัตร 1 บาทแบบ 9 นะครับ เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา 50 บาท ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 100 ถึง 150 บาทนะครับ ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรฉบับนี้เป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ ประกาศใช้ 7 พฤษภาคม พศ 2540 เริ่มจ่ายแรก 18 สิงหาคม พศ 2540 ขนาดของธนบัตร 7.2 คูณ 14.4 เซนติเมตร สีของธนบัตรนะครับเป็นสีฟ้านะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่า ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย บรรทัดล่างนะครับ อักษรคำว่า 50 บาทนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเป็นพระแสงจักรพระแสงตรีนะครับ สัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข 50 ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ จะต้องนำธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟหรือแสงสว่างนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็น รูปพระปฐมเจดีย์นะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น กล้องโทรทัศน์ ด้านล่างนะครับเป็นลูกโลกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข 50 ไทยนะครับ ด้านบนเป็นตัวเลข 50 อาราบิกแนวตั้งนะครับ มุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น พระราชลัญจกรนะครับรัชกาลที่ 4 นะครับ เป็น พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะครับ ตอนนี้นะครับขยายขึ้นมานะครับ เป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ 4 นะครับ เป็นพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร5บาทแบบ 11 ตรงกลางธนบัตรนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความ5บาทนะครับ ด้านล่างนะครับลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสวินิจฉัยกุล บรรทัดล่างนะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยป่วยอึ้งภากรนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ้านะครับ ในวงกลมสีขาวนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่9นะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข5ไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข5อาราบิก พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับเป็นพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร5บาทแบบ 11 พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศใช้ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2512 วันที่ออกใช้ธนบัตร 24 มิถุนายน 2512 ขนาดของธนบัตร 6.75 x 13 เซนติเมตร มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลข 5 อาราบิกนะครับ ก็จะมีลวดลายประกอบธนบัตรนะครับเป็น รูปทรงวงกลมนะครับเป็นลายประดิษฐ์นะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ มีความสวยงามนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข5ไทยนะครับ ลายเส้นนะครับของ ลวดลายบนธนบัตรนะครับมีความสวยงามชัดเจนนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ 100 ถึง 150 บาท ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ กระดาษยังขาวนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร1บาทแบบที่9นะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ้านะครับ ด้านล่างนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรคำว่า1บาทนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นพระพักตร์ปกตินะครับหมวดอักษรนะครับและตัวเลขหมายเลขธนบัตรนะครับเป็นสีดำนะครับ ราคาประเมินไม่ผ่านการใช้นะครับฉบับละ 100 ถึง 120 บาท ถ้าเป็นธนบัตรพระพักตร์หนุ่มตัวเลขสีแดงนะครับราคาฉบับละ 600 บาทขึ้นไปนะครับ นะครับตรงนี้นะครับวงกลมสีขาวนะครับด้านในนะครับก็จะมีลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ ธนบัตรฉบับนี้เป็นธนบัตร 1 บาทแบบ 9 นะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับก็จะเรียกกันว่าแบงค์1บาทโทมัสแบบ 9 นะครับ ผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษกำกับเอาไว้นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับก็จะทำด้วยหินอ่อนที่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีโดมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีโดมขนาดเล็กอยู่โดยรอบนะครับมุมซ้ายด้านบนเป็นตัวเลข 1 ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนเป็นตัวเลข 1 อาราบิก นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอักษรข้อความการแจ้งโทษนะครับอันนี้ก็จะเป็นโทษใหม่ที่แก้ไขแล้วนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ พลิกมาด้านหน้าธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร1บาทแบบ9นะครับประกาศใช้ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2501 ขนาดของธนบัตร 6.5 คูณ 12.7 เซนติเมตร จำนวนการผลิต 953 หมวดนะครับ ราคาประเมินของธนบัตรนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับฉบับละ 100 ถึง 120 บาท ธนบัตรผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ 20 ถึง 40 บาทนะครับ ราคานะครับของธนบัตรนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรนะครับ ราคาของธนบัตรนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับราคาของธนบัตรนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ และก็สภาพของธนบัตรก็มีส่วนนะครับ ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ กระดาษขาวนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับก็จะขายได้ราคานะครับ สภาพสวยนะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 3 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 1 บาทแบบ 9 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 5 บาทแบบ 11 นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมาเป็นธนบัตร 50 บาท แบบ 15 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ 3 ฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะ